สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาที่เป้าที่ดินวิวสวยๆนะครับผม ราคาก็เบาๆด้วยนะครับผมแค่แสนกว่าบาทนะครับ ต่อไร่นะครับผม ตัวที่ดินเป็นที่ดินเปล่านะครับ เอกสารสิทธิ์นส.4 จวิวภูเขาสวยๆเลยนะครับผม ราคาถูกๆขายไร่ละ 189,981 บาทนะครับผม 189,991 บาท ติดทางลาดยางด้วยนะครับ เนื้อที่ 3 ไร่นะครับผม 3 ไร่กับอีก 13 ตารางวา ราคานี้รวมค่าโอนด้วยนะครับผม รับโฉนดพร้อมโอนเลยนะครับ หน้ากว้างติดที่ดินประมาณ 20 เมตรนะครับผม ลึก 250 เมตรครับ ที่ดินอยู่ตำบลวังไผ่ อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม ที่ดินเป็นที่ดอนนะครับ น้ำไม่ท่วมแน่นอนครับผม ละแวกที่ดินมีหมู่บ้านมีชุมชนนะครับ ไฟฟ้า3 เฟสผ่านหน้าที่เลยครับผม ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับ อาทิห้างเซเว่น ร้านขายยาตลาดแค่ 5-6 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผม โรงพยาบาลห้วยกระเจา 8 กิโลนะครับ สถานีตำรวจ ที่ว่าการอำเภอ เทศบาล ตัวเมือง เทศบาล ที่ว่าการอำเภอ สถานีตำรวจนี่ห่างจากตัวที่ 8 กิโลเมตรนะครับผม ทั้ง 3 อย่างนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับผม และห่างจากตัวเมืองกาญ 45 กิโลครับผม ห่างจากศูนย์ราชการอำเภอห้วยกระเจา 8-9 กิโลเช่นกันนะครับ นี่ครับผม ถ้าอยากทราบพิกัด GPS ที่แน่นอนมีใส่ไว้ให้ด้วยนะครับ มีพิกัด GPS อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนหรือหาไม่เจอก็คลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับผม พิกัด GPS รวมถึงเบอร์โทรข้อมูลติดต่อเจ้าของก็จะเด้งขึ้นมานะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือจะนัดดูที่ก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยครับผม เพราะทางเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่นายหน้านะครับผม ไม่ใช่เจ้าของโดยตรงนะครับ ไฟฟ้า3 เฟสเลยนะครับ ติดหน้าที่เลยนะครับผม ที่ดินเหมาะทำโคกหนองนาเหมาะสร้างบ้านพักอยู่อาศัยนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนไม่ห่างกันมากนะครับผม และไปอีก 7-8 โลก็ถึงตัวอำเภอนะครับ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าหาไม่เจอก็คลิกที่ชื่อคลิปเช่นกันนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะเด้งขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ